ครับวันนี้พามาดู ต้นยางนาของเราครับ นี่ผมขุดมา เอามาใส่ถุงอบไว้ครับ น่าจะได้สักเดือนกว่าแล้วครับ นี่ผมก็เปิดปากถุงแล้วเปิดถุง ได้สักอาทิตย์กว่าๆแล้วครับเนี่ย เพราะว่าทำไมถึงต้องอบครับเพราะว่าผมขุดจากใต้ต้นแม่เข้ามา เราไม่ได้เพาะจากเมล็ดเราไปขุดต้นมา ขุดมาตอนหน้าแล้งครับ ก็เลยมาใส่ ถุงเพาะชำไว้ แล้วก็ใส่ถุงอบไว้อีกทีนึง ใส่เพื่อว่าลดการคายน้ำของเขาครับ ให้เขา แตกรากใหม่ก่อน นี่ก็เปิดเป็นอาทิตย์แล้วครับ เขาไม่เหี่ยวไม่เฉาแล้วครับ และยิ่งวันนี้ด้วยเจอเป็นเช้าๆฝนตกลินๆมา ให้ดูบรรยากาศ ว่าจะเอาไปปลูกอยู่ครับวันนี้ ไปลงดินอยู่ เพราะว่ามันไม่แดดครับบรรยากาศดี ถ้าเราลงวันนี้ไป เย็นๆอีกหน่อยฝนมาก็สบายครับ เปอร์เซ็นต์เขารอดก็คงจะ 80-90 นะฮะ นี่ผมเปิดปากถุงมันก็ตายอยู่ครับตายไปต้นหนึ่ง ได้มาไม่ถึง10ต้น ตายไปต้นหนึ่ง เหลือ6ต้นเหลือ7ต้น อันนี้ว่าจะลงดินแล้ว ฝนลงฝนลินๆมา ถ้าเราขุดจากต้นแม่มาแล้วก็ลงดินเลยก็ ตอนแล้งๆคงจะตายฮะ แต่ถ้าบรรยากาศแบบนี้ก็ไม่เป็นไรครับ ขุดมาก็ลงดินได้เลย ฝนตกดินๆเนี่ย ดีสุดยอดเลยครับ ให้ดู ผมใส่แก้วกาแฟ เก่าที่เคยเพาะต้นไม้ไปรอบนึงนะ ผมเอาต้นไม้ออกไปแล้วผมก็ เก็บแก้วเขาไว้ก็มาเพาะต่ออีกทีหนึ่ง เราได้อะไรเราก็เอาไปถุงดำเราก็มี ส่วนต้นนี้ก็เป็นแก้วกาแฟ เหมือนกัน ไม่รู้จะไปไหวไหมครับมอไซค์เรา ถ้ามีตะกร้าก็คงสบายแล้วใส่ตะกร้าไป เดี๋ยวยังไงก็ ตอนไปลงดินก็ เดี๋ยวจะลงให้ดูกันอีกทีนึงครับ ตอนนี้ให้ดู ว่าเราเปิดปากถุงมาแล้วเขาเป็นยังไง เดี๋ยวหาว่าเราทำไม่จริงครับ เพราะว่าตอนเราใส่ถุงเข้าไปถ่ายให้ดูไปรอบนึงแล้ว ตอนนี้เปิดปากถุงแล้วก็ให้ดูต้นไม้ว่ามันรอดสักแค่ไหนครับ ครับ เดี๋ยว ไปลงดินแล้ว เดี๋ยวจะถ่ายให้ดูกันอีกทีนึงครับ